สวัสดีค่ะ บ้านพัชรพรรณ yy สวัสดีนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชม ชาวบ้านนะคะ เขาจะมีการ ปล่อยข้าวฉางนะคะ ปล่อยข้าวฉางโรงเรียน วันนี้เราจะพามารับชมนะคะ เป็นข้าวที่ชาวบ้านนำมาฝากโรงเรียนไว้นะคะ ปล่อยกู้ อ่า ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกิโล อ่าต่อดอก สิบห้ากิโลนะคะ ต่อปี อ่าเมื่อเสร็จจากหน้าเก็บเกี่ยวแล้ว ชาวบ้านก็จะนำข้าวมาคืนโรงเรียนนะคะ พร้อมกับ อ่าดอกเบี้ยสิบห้ากิโลนะคะ ต่อปีนะคะ จะปฏิบัติอย่างนี้มาประมาณ อ่าสามสิบกว่าปีแล้วค่ะ นะคะ จากที่ประสบการณ์เคยอาศัยอยู่ที่นี่เนาะ ก็จะรู้ ฉางข้าวนี้ก็มีมูลนิธิหนึ่งเป็นผู้ที่เริ่มขึ้นมานะคะ แต่ทุกๆสถานที่นั้นที่ไปน่ะ อ่า ไม่มีเหลือแล้วค่ะ มีที่นี่ที่เดียวนะคะ ภายในอำเภอ เพราะฉะนั้น ชาวบ้านที่นี่ จึงต้องพยายามจะรักษาไว้นะคะ เพราะว่าเป็นสถานที่ที่ชาวบ้าน ได้รับความ สะดวกนะคะ เวลาเก็บเกี่ยวเสร็จก็นำข้าวมาคืน แล้วก็มีการกู้ยืมอีกเพิ่มไปนะคะ แต่ถ้าท่านไหนนาข้าวไม่ดีก็ไม่ได้คืนโรงเรียนเนาะ ไม่ได้คืนก็ไม่ได้กู้นะคะ ถ้าไม่ได้กู้ก็เสียสิทธิ์ ก็เลยปล่อยให้ ท่านอื่นกู้ต่อไป ก็จะไม่เป็นปัญหานะคะในการส่งคืน เพราะปฏิบัติมาเกือบเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะ ก็แบ่งแบ่งเบาภาระของ ชาวบ้านได้ช่วงช่วง จะต้นเก็บเกี่ยวนะต้นต้นต้นดำนานะคะ ต้นลงนานะคะกราบขออภัยใน บรรยายไม่ถูกนะคะ ทีนี้ก็ยังไม่ใช่แค่นี้นะคะ ก็จะรออันนี้เพิ่งเปิดเริ่มนะคะ ชาวบ้านก็จะเริ่มทยอยมานะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้ตลอดไปนะคะ ท่านใด พอมีข้าวอยู่นะคะ กลัวเสียสิทธิ์ก็ ขายนะคะ ขายเพื่อจะได้เงินไป ใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ให้ลูกหลานไปลงร่ำโรงเรียนเนาะ มันก็เป็นการช่วยได้อีกแรงหนึ่ง เมื่อเป็นการเก็บ เก็บข้าวของเราไว้นะคะ ชาวบ้านก็จะเริ่มมาแล้วนะคะ นี่คือความสัมพันธ์ระหว่างชุมชนนะคะ โรงเรียนวัดบ้านโรงเรียนนะคะ ก็จะมีความอบอุ่นนี้เป็นไปทุกๆปีนะคะ ค่ะ ก็นำมาให้ให้รับชมนะคะ เพราะว่าอย่างนี้ก็คงไม่ได้มีมาง่ายๆนะคะ โครงการข้าวเขา ทั้งอำเภอเหลืออยู่โรงเรียนเดียวนะคะ เออก็ขอสงวนนามมูลนิธินั้นนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ริที่รับชมและก็ติดตามนะคะ ให้กำลังใจด้วยการกดไลค์กดเลิฟด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณมากค่ะ